สอดรู้สอดเห็น จ้า กิจวัตรประจำวันค่ะ สอดรู้สอดเห็น เรื่องของชาวบ้าน ตลอดตลอด เมึงเด้อบาดนี่มึงเด้อเห็นคนยางมาแล้ว สิโดดไปน้ำเขาได้บาด กำลังเมืองเข้าเจ้ากำลังเฮ็ดถนน เออเข้าเจ้ากำลังเฮ็ดถนน แอะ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 ว่าไงคะว่าไงคะฮะ ฮะชาบู ชาบู ฮะ สอดรู้สอดเห็นค่ะ เอ้ยแหนมเมืองยางเฮ้
เขาให้ถนน
ชาบูเฮ็ดหยังเอ๊ะชาบู ชาบู แหนมเมืองยาง แซ่บบ่
แบบ อ๋อ อ๋อเข้าขา
คือบ่ให้ชาบูกินนำแหน่
เขาบอกถึงเขาเหรอ
บ่เอามากินบ่
นี่กินอยู่มั้ง แหละ
บ่กิน ได้คายออก <laughs> ชาบูเมืองหยัง เมืองเขาเจ้าขี่รถบ่
สิบอกให้มันจังไหนบู
ชาบูเมืองหยังฮะมาแล้วรถมาแล้วเจ้ารถมาแล้วเจ้า รถบดตึ๊ดตึ๊ด
จักหน่อยโดดได้ป่ะ
กำลังแนมมึงรถ
อ้าวเนี่ยมาพอมีอีเตียเขามาแล้ว กูไปดีกว่า
กระเจ้าเฮ็ดถนน ไปไหนล่ะ
แม่หมาอีเตียมันเขาไปนอนในป่าตะไคร่เราเห็นนั่นหมาอีเตียไปแล้ว
ไปแล้ว เฮ้ย
ชาบูมานี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ชาบูชาบู
ไปเลย ไป ให้เขาเหยียบสูขี้แตก
ชาบูอีหาม